ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปราชญ์แม่โจ้และดิฉันชุติมาบุญมีค่ะ วันนี้นะคะ รายการปราชญ์แม่โจ้ของเราได้นำคุณผู้ชมมายังมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปพบกับปราชญ์แม่โจ้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาคุณสมบัติของข้าวกล้องเพาะงอก และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องค่ะ คุณผู้ชมที่นิยมรับประทานข้าวกล้องเป็นประจำนะคะ หรือว่าเกษตรกรที่ผลิตข้าวกล้องจำหน่าย จะต้องเคยพบเจอกับปัญหามอดและแมลงในข้าวกล้องใช่ไหมคะ รายการปราชญ์แม่โจ้ของเราในวันนี้จะนำทุกท่านไปไขข้อข้องใจทุกๆปัญหาเกี่ยวกับข้าวกล้อง เชิญติดตามรับชมเลยค่ะ ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วก็ปราชญ์แม่โจ้ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมาถ่ายทอดเอ่อเรียกว่าเทคโนโลยีนะคะทางด้านการผลิตข้าวกล้องเพาะงอกใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เกี่ยวกับข้าวกล้องครับ คือผมว่าคนไทยเนี่ยอยู่กับข้าว แล้วก็ในหลวงเนี่ยก็ตรัสเสมอว่าเราเนี่ยเป็นคนจน เพราะนั้นเรากินข้าวกล้องกันดีกว่า ในหลวงก็กินข้าวกล้อง ผมก็พยายามหาวิธีกินข้าวกล้องอยู่ แต่รู้ว่าข้าวกล้องเนี่ยบางทีมันแข็งกินยาก
อืมใช่ค่ะ
ผมก็เลยทำงานเกี่ยวกับข้าวกล้องเนี่ยทำยังไงนะที่จะให้ข้าวกล้องเนี่ยมันนิ่มแล้วก็กินได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำงานวิจัยมาเรื่อยๆ วันนี้ก็เลยได้ผลงานวิจัยที่พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชน แล้วก็มีความภูมิใจที่ที่ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปไปใช้ในการผลิตระดับครัวเรือนระดับชุมชนได้
งานวิจัยนี่คือได้รับทุนสนับสนุนจากสสวท
เอ่อครับผมช่วงแรกก็ขอทุนวิจัยจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับในงบประจำปีนะประมาณปีห้าหนึ่งนะครับในการทำข้าวกล้องข้าวกล้องงอกนะครับมาทำมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ อีกปีถัดมาของงบประมาณจากสวทชนะครับมาศึกษา การทำข้าวกล้องข้าวงอกผสมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องครับก็ได้มีส่วนหนึ่งก็สองที่เนี่ยทำให้งานสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มันชุมชนเอาไปทำได้แบบง่ายๆ
ค่ะเราก็ทราบกันอยู่เอ่อทราบอยู่แล้วนะคะว่าข้าวกล้องเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายแต่ว่า ข้าวบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าข้าวกล้องงอกเนี่ยค่ะมันมีเอ่อประโยชน์อะไรเพิ่มเติมมาจากข้าวกล้องธรรมดาบ้างคะ ที่มันแตกต่าง
เออ ครับเนาะเอ่อปกติ ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้ว่าข้าวกล้องเนี่ยแก้เหน็บชาแก้ปากนกกระจอกครับควบคุมระดับเอ่อ ความไขมันและน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับแต่พอเราไปผ่านกระบวนการทำงอกนะ พองอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สารโมเลกุลใหญ่ๆที่เป็นโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ๆโปรตีนโมเลกุลใหญ่ๆจะแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆโดยเฉพาะโปรตีนนะครับที่มันจะแตกตัวเป็น amino acid ตัวเล็กๆให้ร่างกายสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ ตัวหนึ่งที่พูดกันถึงมากก็คือสาร GABA ย่อมาจาก gamma aminobutyric acid ตัวนี้กินเข้าไปแล้วดียังไงครับกินเข้าไปแล้ว คลายความวิตกกังวล คนคนเฒ่าหรือว่าคนมีอายุเนี่ยบางทีวิตกกังวลนอนไม่หลับ กินข้าวกล้องเพาะงอกเนี่ยก็จะทำให้ พักผ่อนได้สบายคลายความวิตกกังวลแล้วก็ความจำดีขึ้นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ฉลาดอยู่แล้วกินข้าวกล้องงอกก็ฉลาดขึ้นนะครับนักเรียนความจำไม่ดีกินข้าวกล้องงอกเป็นประจำก็จะมีความจำดีฉลาดขึ้น
ค่ะเอ่อเราจะเห็นว่าข้าวกล้องถ้าเก็บไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหา มอดไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวปกติก็ตามนะคะเอ่ออยากถามอาจารย์เป็นความรู้นิดนึงว่าตัวมอดเนี่ยค่ะมันมันมาจากไหนคะเพราะว่าข้าวตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ยังเป็นข้าวขาวสะอาดอยู่ทำไมเก็บไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันถึงมีตัวแมลงขึ้นมาได้
อืม เออนั่นน่ะสิครับนะมีมอดมายังไงนะครับเดี๋ยวผมเอ่อครับเล่าที่มาของมอดก่อนนะครับเอ๊ ปกติ ข้าวกล้องทั่วไปเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยเก็บไว้สักประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะมีมอดขึ้นมาเลยนะครับเออแต่ว่า ข้าวที่อยู่ในลูกข้าวเปลือกถึงแม้คุณจะเก็บข้าวเปลือกไว้เป็นปีสองปีเก็บไว้ทำเชื้อพันธุ์เนี่ยอยู่ในโกดังเนี่ยไม่มีมอดอยู่อยู่ในฉางเนี่ยไม่มีมอดนะครับพอเรากระเทาะเปลือกออก ไข่มอดไข่มอดที่มันอยู่ในซอกเปลือกนะไข่มอดมันมอดมันมาไข่ตั้งตอนไหนโอ้ยต้องย้อนกลับไปที่ในแปลงนาครับตอนช่วงก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ ผีเสื้อกลางคืนตัวเล็กๆอ่ะผีเสื้อกลางคืนตัวเล็กๆนะครับมอสมอสผีเสื้อกลางคืนตัวเล็กๆมันไปไข่ไว้ในซอกเปลือกข้าว
ค่ะ
ไข่ไว้นี่ ซอกเปลือกข้าวไอ้นี่นะครับแล้วไข่ไม่เจริญจะอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะมันไม่ได้รับอากาศอยู่ในซอกเปลือกข้าวจะไม่ได้รับอากาศไข่จะไม่เจริญ เพราะนั้นเราจะเก็บข้าวเปลือกไว้เป็นปีก็จะไม่เป็นมอด พอเรากระเทาะเอาเปลือกออกมา ไอ้ตัวไข่มอดตัวเล็กๆที่เรามองด้วยสายตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยครับ มันโดนอากาศครับโดนออกซิเจน ไข่มอดก็จะค่อยๆเจริญเป็นตัวอ่อนขึ้นภายในระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งครับหลังจากสีข้าว
อืม
เนี่ยเรา
สีแล้วก็ยังไข่ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> พอพอเราสีเอาเปลือกออกเฉยๆ ไข่มอดเนี่ยมันจะกระจัดกระจายเพราะมันเล็กมากนะครับมันยังอยู่ในข้าวกล้องอยู่แต่ทีนี้ว่าถ้าเราเอาไปผ่านกระบวนการขัดขาวเป็นข้าวสาร
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไข่มอดจะหลุดออกไปกับลำครับเพราะนั้นข้าวสารจะไม่ค่อยเห็นมีมอด
ข้าวกล้องนี่คือจะ
แต่ข้าวกล้องเนี่ยเออจะมีไข่มอดค้างอยู่เรามองไม่เห็นครับ นะเพราะนั้น โรงสีส่วนใหญ่ก็เลยขัด ผ่านต้องไปผ่านเครื่องขัด ขัดเพื่อแยกลำแยกไข่มอดออกไป เป็นเป็นข้าวสารพอเป็นข้าวสารแล้วเก็บไว้ได้นานหลายเดือนฮะบางทีเป็นปีแล้วไม่มีมอดเลย คนก็เลยสบายใจอยากจะซื้อข้าวสาร แต่ว่าโอ้กินข้าวสารเราก็เลยเป็นโรคเบาหวานความดันเหน็บชามะเร็งอะไรโรคต่างๆนะครับมันจะมาเราต้องไปหาอะไรนะยาปฏิชีวนะอาหารเสริมข้าวเสริมวิตามินโอ้ของแพงทั้งๆที่ข้าวกล้องเนี่ย มันมีครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ได้พัฒนามาแล้วเนี่ยก็คือสามารถเก็บได้เป็นปี
ครับผมพอผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับข้าวกล้องงอกเนี่ยสิ่งที่ผมได้เพิ่มเติมก็คือข้าวกล้องที่ผมทำเนี่ยเฮ้ยเก็บไว้ได้นานนะ เป็นปีมอดไม่มีเลยมอดคือมอดถูกทำลายไปในกระบวนการในกระบวนการที่ผมผ่านการเพาะงอกด้วย
ค่ะ
โดยโดยตรงนี้มันเป็น สิ่งที่ได้มานะครับนะจากกระบวนการวิจัยโดยที่เราคาดไม่ถึงนะครับแล้วก็เป็นความภูมิใจว่าเออได้ตรงนี้ ผ่านกระบวนการตรงนี้นอกจากว่าเราได้สารกาบ้าจากข้าวกล้องงอกแล้ว ข้าวกล้องตรงนี้นะครับนะจากงานวิจัยเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นปีในถุงพลาสติกธรรมดา ถุงธรรมดาเลยนะครับเนี่ยครับ
เห็นการบรรจุภัณฑ์นี่คือแบบ
ถุงธรรมดานี่ไม่ต้องใส่สุญญากาศครับ จะเป็นถุงซิปจะเป็นถุงก๊อบแก๊ปจะเป็นถุงธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ถุงสุญญากาศนะครับ นะหรือแม้กระทั่งถุงผ้าดิบ ถุงผ้าดิบเนี่ยนะครับมันคือมอดใหม่ไม่เข้าไป มันละเอียดนะครับถุงผ้าดิบแบบละเอียด มอดใหม่ไม่เข้าไป อันนี้อันนี้ผมเก็บไว้ประมาณสี่ปีแล้วนะฮะนี่
แล้วเห็นข้าวกล้องของอาจารย์นี่คือมีหลายสีปะปนกันเนี้ยค่ะก็คือมันมี นอกจากรสชาติที่แตกต่างแล้วมีข้อดีอะไรอีกไหมคะที่ว่ามีการผสมพันธุ์เข้าด้วยกัน
โอ้ เออนี่นะครับนี่ในในในวิธีการผมพัฒนาสูตรออกมานะครับในถุงเดียวกันนะผู้บริโภคเนี่ยจะได้ ประโยชน์ เยอะแยะเลยครบถ้วนบริบูรณ์เลยนะครับประโยชน์จากข้าวสีต่างๆเพราะวันนี้นะครับรัฐบาลเอ่ยหน่วยงานราชการเอง เชิญชวนให้มากินข้าวสี ข้าวหมายถึงว่ามีสีต่างๆนะครับไม่ใช่ข้าวที่ขัด ไม่ใช่ข้าวที่ขัดสี ข้าวที่มีสีต่างๆหลากหลาย นะครับข้าวอันแรกนะครับข้าวสีน้ำตาลที่เราเรียกว่า brown rice หรือข้าวกล้องพื้นฐานทั่วไปที่เราเรียกว่า brown rice ข้าวสีน้ำตาลมีอะไรครับมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง แก้เหน็บชา มีสารแก้เหน็บชาแก้ปากนกกระจอก ข้าวสีดำ พันข้าวหอมข้าวสีดำนี่เช่นข้าวหอมนิล ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวก่ำที่จะมีสีดำนะครับพวกนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อสารแอนโทไซยานิน เป็นต้านอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นคนกินแล้ว ใบหน้าไม่เป็นตีนกาไม่เป็นมะเร็ง <laughs> นี่คือประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระที่มันมีอยู่นะครับ ข้าว สีแดง สีแดงนี่จะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กเพราะนั้นคนที่ขาดธาตุเหล็ก กินไปในถุงนี้นะครับก็จะเสริมธาตุเหล็กไปด้วยเพราะนั้นใครที่โลหิตจางได้กินข้าวนี้ ก็ปัญหาเรื่องโลหิตจางเขาก็จะ เบาลง
ก็คือเป็นการผสมผสานคุณสมบัติต่างๆเข้าด้วยกัน
เนี่ย ผสมผสานคุณสมบัติซึ่ง โดยปกติถ้าโอ้โหเราจะไปซื้อข้าว มาทีละอย่างเนี่ยที่ตลาดเราต้องซื้อสี่อย่าง อันนะครับมันหาซื้อยากทั้งสี่อย่างเนี่ยวันนี้ในถุงนี้เราผสมไปสี่สี สี่สีไม่ใช่สี่อย่างนะครับมีห้าหกอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่เราเติมเข้าไปก็คือข้าวเหนียวกล้อง
เพื่อ
ใส่ข้าวเหนียวกล้องเพื่อให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมันนุ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะในข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีเอ่อ มันจะนุ่มอยู่นะครับนะ ครับ
เป็นการเพิ่มเอ่อมูลค่าของผลิตภัณฑ์ไหมคะเราจะเพิ่มราคาขึ้นมาจากข้าวกล้องปกติ
มีอะไมโลเปกตินที่มันนุ่ม เอาปกติใช่ถ้าเนี่ยถ้าเราจะเอาข้าวกล้องพันเดียวมาขายเราก็ได้ราคาเท่านี้นะครับแต่นี่เนี่ยเอาละหลายพันนะครับเราเป็นผู้ผู้ผลิตแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีข้าวตั้งหลากหลายเรามีเราเราโชคดีที่ประเทศไทยเนี่ยมีข้าวหลากหลายตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ หาข้าวพันธุ์ต่างๆให้มันมาอยู่ในถุงถุงเดียวกันให้ได้ซึ่งมันหาได้ง่ายกว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยเขาไปเซาะ ข้าวหลายๆสีเอามาเองเราก็จัดการให้เขาเรียบร้อย อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ ขายในราคาที่เพิ่มมูลค่าขึ้นได้ <laughs> นะอย่างเช่นตอนนี้นะโอ้ยคนไปหาข้าวไรซ์เบอร์รี่ กิโลละร้อยแปดสิบบาทกิโลละร้อยห้าสิบบาทถามหาซื้อกันใหญ่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ วันนี้เราจับมาอยู่ในถุงเดียวกันหมดเลยเนี่ยนะครับถ้าเราคิดว่าเรา ขายแค่กิโลนึงแค่แปดสิบบาทเราขายได้ วิธีการทำข้าวกล้องไร้มอดที่ชาวบ้านชุมชนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ในระดับ ชุมชนเล็กๆ แล้วก็สามารถที่จะขยายกำลังการผลิตสู่ระดับโรงสีหรือว่าสู่ระดับอุตสาหกรรมได้ เริ่มต้นนะครับง่ายๆจากข้าวเปลือก ข้าวเปลือกทุกพันธุ์นะครับใช้ได้
ค่ะ
นะ นะครับข้าวเปลือกนี่เราขัดสีเอาเปลือกออกด้วยเครื่องขัดสี กระเทาะเปลือกนะครับแค่กระเทาะเปลือกออกมันก็จะเป็นข้าวกล้อง นะครับพอได้ข้าวกล้องมาเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเราเอามาแช่เอามาล้างน้ำล้างน้ำให้มันสะอาด แบบเดียวกับข้าวที่เราพร้อมที่จะหุงเราต้องทำความสะอาดข้าวพร้อมที่จะหุงทำนองนั้นนะครับทีนี้ไหนๆเราล้างน้ำแล้วนะครับ ในกรรมวิธีที่ผมแนะนำก็คือแช่มันไว้เลยอีกสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงเช่นกิจกรรมเราเริ่มแปดโมงเช้าเราล้างน้ำแปดโมงเช้านะครับเราก็แช่น้ำไว้สักประมาณบ่ายสองเนี่ยนะครับ นะแช่ไว้ทำไมเพื่อให้น้ำมันดูดเข้าไปในเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวเราเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่นิ่มขึ้น แป้งมันจะนิ่มขึ้นเพราะนั้นอันเนี้ยต่อไปถ้าเราเอาไปหุงกับข้าวสวยก็จะทำให้ข้าวกล้องอันเนี้ยนิ่มขึ้น
แสดงว่าตอนที่เราไปหุงก็ไม่ต้องล้างซ้ำเลยใช่ไหมคะเทใส่หม้อแล้วก็หุงได้เลย
นะครับ ไม่ต้องล้างซ้ำแล้วครับ เทใส่หม้อแล้วก็ตวงน้ำใส่ กดไฟหุงได้เลยข้าวนี่เราสะอาดแล้ว นี่เราล้างเราแช่น้ำนะครับไหนๆเราแช่น้ำไปแล้วก็เพิ่มขั้นตอนเพาะงอกไปด้วยอีกสักหน่อยหนึ่งมันไม่ยุ่งยากอะไรเพราะว่าถ้าเราเพาะงอกเนี่ยจะได้สารกาบ้า
ค่ะ
กินแล้วทำให้เราเนี่ยนะครับฉลาดขึ้นทำให้คลายความวิตกกังวล
ค่ะ
นะแล้วก็มีประโยชน์อีกหลากหลายก็คล้ายๆกับเครื่องดื่มซุปไก่สกัดทำนองนั้นนะครับโอ้มันจะประโยชน์นะดีกว่าไปกินเครื่องดื่มซุปไก่สกัดขวดหนึ่งห้าสิบบาท เรากินข้าวกล้องงอกดีกว่านะเพราะว่าเรามีเองแล้วก็ผ่านกระบวนการเพาะงอกโดยว่าเอาไปเพาะในที่ชื้น ไม่ยากครับ ถ้าเราเรียนชั้นประถมเราเรียนเพาะถั่วงอกได้ ครับเพาะถั่วงอกในที่ชื้นเพาะถั่วให้มันงอกได้แล้วก็เพาะข้าวให้มันงอกได้ครับนะไว้ในที่ชื้นนะครับตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสอง อยู่ในที่ชื้นพอเวลาแปดโมงเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับเรามาดูใหม่เราจะพบตุ่มเป็นงอกๆ
ก็คือต้องปิดไม่ให้เจอแสงด้วยด้วยใช่ไหมคะเหมือนถ้าเหมือนเพาะถั่วงอกก็คือต้องปิดไว้หรือว่าไม่ไม่จำเป็น
โดยปกติไม่จำเป็นนะครับข้าวเนี่ยจะมีแสงหรือไม่มีแสงมันก็งอก
อืม
ไม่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 เป็นไรแต่เราปิดภาชนะรักษาความชื้นเอาไว้ครับ
ค่ะ
อย่าให้ผิวมันแห้ง หรือว่า เราอาจจะต้องพรมน้ำเป็นบางครั้งเพื่อรักษาความชื้นเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันงอก เช้ามันงอกมานะเป็นตุ่มๆเล็กๆขาวๆครับที่จมูกข้าวนะมันจะมีตุ่มเล็กๆขาวๆประมาณสักมิลมิลเดียวนะมิลเดียวที่เป็นตุ่มเนี่ยมันยังไม่ยืดออกมาเลยนะแค่เห็นเป็นตุ่มขาวๆอันนี้เราจะได้สารกาบา gamma aminobutyric acid
แล้วถ้ามันยาวเกินหนึ่งถึงสองนี่มันจะจะเป็นยังไงไหมคะใช้ได้ไหมคะ
ไม่ควรจะให้มันยาวมากนะครับถ้ามันยาวมากกว่านี้นะครับ มันจะไปสร้างสารไนโตรเจน
อ๋อค่ะ
พอมันมีสารพวกนี้กินเข้าไปแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดโรคเกาต์ถ้ามันยาวเกินนะครับแต่ถ้ามันประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรเนี่ยกินแล้วรักษาโรคเกาต์ผมเองเคยเป็นโรคเกาต์อยู่ผมกินข้าวกล้องงอกเนี่ยนะครับตอนนี้ โรคเกาต์หายไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ต้องกินยาเลย <laughs> เนี่ยนะครับยังได้สารอื่นๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็นะพอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้ได้ประโยชน์จากมันเยอะแยะเลย นะทีนี้พอมันงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วแปดโมงเช้าวันรุ่งขึ้น เอามานึ่งสิบนาทีครับ นึ่งสิบนาที ที่บ้านเราเนี่ยทุกบ้านเรามีภาชนะสำหรับนึ่งอยู่แล้วอาจจะเป็นหวดนะครับอาจจะเป็นหม้อนึ่งเป็นซึ่งนึ่งเรามีอยู่แล้ว นึ่งสิบนาทีนะครับ
นึ่งเพื่อ ยับยั้ง
อ๋อก็มีโอ้โหมีข้อดีเยอะแยะเลยห้าหกอย่างนะครับที่เราไปนึ่งแล้วก็เอ่อ ที่ วิทยากรท่านอื่นๆที่ผมเคยที่เคยเห็นถ่ายทอดการทำข้าวกล้องงอกเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ตรงนี้ไว้
อ๋อ
นะอันนี้เป็นข้อดีที่ผมค้นพบแล้วก็ถ้าคุณใส่ดูนะฮะจะมีข้อดีห้าหกอย่างตรงนี้หนึ่งนึ่งสิบนาทีเนี่ยมันจะทำยับยั้งการงอกหยุดการงอกเลย สองไข่มอดที่มันมีอยู่ในเปลือกข้าวในในข้าวกล้องเนี่ยนะครับ โดนความร้อนจากไอน้ำตายหมดแล้ว
อืม
ตายหมดตรงนี้สิบนาทีนี่ตายหมดแล้วนะครับ
สิบนาทีนี่คือตายเลยเอาอยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับเพราะนั้นข้าวนี้จะไปเก็บไว้ไงเป็นหลายๆปีขออย่าให้มีมอดตัวใหม่เดินเข้ามา
ค่ะ
มันอยู่ได้ สามนึ่งสิบนาทีเนี่ยมันสุกไปแล้วสิบนาทีนะครับ สุกไปแล้วสิบนาทีเพราะฉะนั้น ข้าวนี้ถ้าเราไปหุงกับข้าวสวยมันก็จะสุกพร้อมข้าวสวยครับแถมนิ่มด้วยเพราะเราผ่านการแช่น้ำมาแล้ว มันจะสุกพร้อมข้าวสวยนะครับนี่เป็นข้อดีสี่ ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อโรคพวกอีโคไลพวกซัลโมเนลลาพวกโคลิฟอร์มทั้งหลายถูกทำลายในการนึ่งแหละเพราะฉะนั้นข้าวเราสะอาดครับปลอดโรคปลอดเชื้อปลอดเชื้อที่ทำให้ท้องเสียเราการันตีได้เนี่ยหนึ่งนี้นะครับเราไปสบายใจ ห้ายับยั้งการเหม็นหืนปกติข้าวกล้องเนี่ยจะมีไขมันอยู่ ที่เขาไปทำน้ำมันรำข้าวนะฮะมันจะมีไขมันไขมันพวกนี้นะครับถ้าอยู่ในลูกข้าวเปลือก ไม่เหม็นหืน นะพอเอาเปลือกออกไปนะครับไขมันเนี่ยมันจะถูกออกซิเจน แล้วมันจะค่อยๆเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ค่อยๆเหม็นหืนทีละน้อยสัก สามสี่ เดือนเนี่ยกลิ่นกลิ่นเหม็นหืนจะชัดเจนเลยนะครับ พอเวลาเราไปนึ่งสิบนาทีเนี่ยนะครับ ความร้อนมันจะไปยับยั้งปฏิกิริยาและก็ยับยั้งเอนไซม์ไลเปสที่ก่อให้เกิดการเหม็นหืนเนี่ยครับห้าอย่างของการนึ่งแค่สิบนาที
นึ่งก็เหมือนเรานึ่งข้าวปกติก็คือตั้งน้ำให้เดือดพอมีไอน้ำขึ้นมาก็เอาข้าวใส่
พอมีไอ้น้ำขึ้นมาแล้วก็เอาข้าวเนี่ยใส่ถุงลงไปนึ่งนะครับถุงผ้าลงไปนึ่งปิดฝาไว้สิบนาทีให้มันละอุครับ
ก็ ปิดฝาไว้สิบนาที หลังจากนั้นก็
นะประมาณนี้ จากนั้นก็กลับมาทำให้แห้งเป็นข้าวสาร วิธีการกลับมาทำให้แห้งเป็นข้าวสารก็ไม่ยากครับบ้านเรามีแสงแดดอยู่แล้วเราไปตากแดดครับเรานึ่งตอนแปดโมงเช้า ขับนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตากแดดตากแดดทั้งวันนะครับมันก็เกือบแห้งแล้วถ้าเราตากไม่หนาบางทีวันเดียวแห้งเลยนะครับ ถ้าเราตากหนาปานกลางนะครับ พอตอนเย็นจากเช้าถึงเย็นเกือบแห้งแล้วพรุ่งนี้เราเอามาตากอีกครึ่งแดดก็แห้งไม่ต้องไปเสียต้นทุนไอ้ สร้างเครื่องอบเครื่องอะไรราคาเป็นหลายๆแสนไม่ต้องครับไม่ต้องผมไม่ไม่ไม่ให้ใครเริ่มต้นจากเอาเครื่องอบมาใช้เลยนะครับไม่ได้เจ๊งตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะ เจ๊งตั้งแต่คิดเอาเครื่องอบมาใช้บ้านเรามีแสงแดดเราตากแดดนะครับนะ
ว่ามันแห้งขนาดไหนถึงจะใช้ได้ตากประมาณกี่วันหรือว่าสังเกตยังไงคะ
อ๋อ วิธีการ โดยปกตินะฮะในทางโรงสีเนี่ยเขาจะวัดด้วยเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่ต้องต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ว่าเครื่องวัดความชื้นเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์ความชื้นของชาวบ้านเนี่ยอยู่ที่ปากครับ ถ้าเราเอาเม็ดข้าวเนี่ยมามากัด ถ้ามันมันมันดังก๊อกดังก๊อก อันนี้ความชื้นต่ำกว่าสิบสี่แหละถ้ามากัดแล้วมันไหม้มันไหม้กดลงไปมันไหม้มันยุ่ยไม่มีเสียงนะครับนี่ยังมีความชื้นอยู่
ได้
นี่ชาวบ้านทำอย่างนี้ครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราไม่ต้องไปลงทุน
ค่ะ
เรื่องนะโอยซื้อเครื่องราคาเป็นหมื่นไม่ต้อง <laughs> ในเราตากประมาณนี้แดดครึ่งหรือสองแดดได้ละ เราก็จะกลับเป็นข้าวสารพอเป็นข้าวสารเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราเอาข้าวหลายๆสายพันธุ์นะครับ ข้าวหลายๆสายพันธุ์ที่บ้านเรามีนะทั้งข้าวสีแดงข้าวสีดำข้าวสีน้ำตาล ผสมกัน ซ้ำหลายพันธุ์เนี่ยนะครับทำให้เนื้อสัมผัสดีขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นอย่างเช่นข้าวเหนียวก่ำนะกลิ่นหอมนะครับข้าวหอมมะลิก็กลิ่นหอม
ค่ะ
พอเรามาผสมกันกลิ่นหอมยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ได้คุณค่าเยอะแยะเลย
ถึงจะต่างสายพันธุ์มาผสมกันแต่ก็สามารถเอ่อเวลาหุงก็สุกพร้อมกัน
แล้วก็ หุง สุกพร้อมกันครับเวลาไปหุงก็สุกพร้อมกันแล้วเราใส่ข้าวเหนียวกล้องไปนิดนึงเพื่อให้เนื้อสัมผัสนุ่มขึ้นไม่น่าเชื่อนะครับข้าวเหนียวกล้องที่ผ่านกระบวนการข้าวงอก เราเอาไปหุงผสมกับข้าวสวยได้ได้เป็น ข้าวหุง ได้
แล้วการบรรจุนี่ก็คือไม่อันนี้คือเป็นภาพ
เป็นเครื่องซีลธรรมดาเครื่องผนึกถุงธรรมดาไม่จำเป็นต้องสุญญากาศครับเพราะว่าหม้อตายหมดแล้วเป็นเครื่องซีลธรรมดาครับอันนี้
ธรรมดาใช่ไหมคะไม่ใช่สุญญากาศ
heat seal ธรรมดาครับ heat seal ธรรมดา
ค่ะแล้วเกษตรกรนะคะที่เขามา มาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดไปจากอาจารย์นะคะมีเกษตรกรสนใจแล้วก็ไปผลิตจริงเยอะไหมคะ
เอ่อ ที่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับสองสามรายและก็ อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยสักประมาณห้ากิโลเนี่ยนะครับบ้านแม่ยางเตาปูน คุณธัญมาศ หลังจากแล้วการถ่ายทอดแล้วเขาไปทดลองทำดูนะครับปีแรกก็ทดลองทำทีละเล็กทีละน้อยทีละห้าสิบถุงทำแล้วก็ไปขายตามงานขายได้ นะครับปีต่อมาเขาปลูกข้าวเองแล้วก็เริ่มขายเองผลิตเองตอนนี้ก็คือทำไอเนี้ยนะครับแฟนไปทำงานราชการเป็นครูตัวเองก็ทำงานข้าวกล้องงอกเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับทำข้าวกล้องไร้มอดเนี่ยทำอยู่ที่บ้านเนี่ยเต็มที่อยู่ได้
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็ได้นำคุณผู้ชมมายังกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องงอกบ้านแม่ยางเตาปูนค่ะและที่อยู่กับดิฉันตอนนี้นะคะก็คือพี่ธัญมาศแล้วก็พี่แสงเดือนนะคะ ค่ะพี่ธัญมาศและพี่แสงเดือนได้เข้ารับการอบรมกับอาจารย์นานหรือยังคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบสองแล้วก็มาเริ่มทำอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่ปีไหนคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อ๋อค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ทำ ทำการเกษตรทำข้าวขาย
อ๋อทำข้าวเหมือน
หา
ทำข้าว
กัน
ทำข้าวธรรมดา
ธรรมดาข้าวทั่วไปเนาะ
อืมแล้วเปรียบเทียบกันระหว่างการทำข้าวปกติแล้วก็มาทำข้าวกล้องงอกจำหน่ายแบบนี้ค่ะมีข้อดีหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ ตอนแรกๆทำได้สี่หมื่นกว่าบาท
อืมค่ะ
มาทำข้าวกล้อง ได้ปีละแสนกว่าบาทค่ะ
เป็นไงคะ โอ้โห มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ประมาณแสนห้าแสนห้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ ก็คือทำขายด้วยแล้วก็ใช้บริโภคกินในครัวเรือนด้วยใช่ไหมคะในเรื่องสุขภาพล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็สุขภาพก็ดีขึ้นกินข้าวกล้องอยู่ประจำ
อืมค่ะ
ไม่ไม่เป็นอะไร
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากปิดท้ายสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจการทำข้าวกล้องงอกไหมคะ
อืม เห็นไหมครับว่า คือถ้าเราปลูกข้าวธรรมดาส่งโรงสีหรือว่าส่งโครงการของรัฐบาลนะครับ เออก็ในระยะยาวอยู่ไม่ได้เพราะเราได้เงินก้อนมาเดือนหนึ่งเงินก้อนนั้นก็สูญหายไปหมดแต่ถ้าเราทำข้าวกล้อง เอ่อไร้มอดขายกับในชุมชนเนี่ยนะครับนะเราเก็บไว้ในโกดังค่อยๆเก็บไว้ในยุ้งฉางตัวเองแล้วค่อยๆสีค่อยๆขายกับชุมชน ผมว่าเกษตรกร รายอื่นนะครับถ้าสนใจ การทำข้าวกล้องไร้มอดนะต้องการเทคโนโลยีก็ นะครับ มาคุยกัน บริการยินดียินดีถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นข้อมูลนะคะในการที่จะติดต่อกับทางท่านอาจารย์นะคะเผื่อว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะต้องการที่จะมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานนะคะหรือว่าต้องการข้อมูลที่จะไปทำเองนะคะที่บ้านค่ะและในวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับการผลิตข้าวกล้องงอกจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองโชคประเสริฐปราชญ์แม่โจ้ของเราในวันนี้ค่ะแล้วก็ยังได้รับความรู้นะคะจากพี่ธัญมาศแล้วก็พี่แสงเดือนกลุ่มผู้ผลิตข้าวกล้องงอกด้วยค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับรายการปราชญ์แม่โจ้ได้ใหม่นะคะตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ